สวัสดีค่ะทุกท่าน ดิฉันนางสาวรุ่งนภาแสงวิชัย ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการมิติใหม่ประเทศไทย วันนี้นะคะจะเป็นการแสดงวิสัยทัศน์ในเรื่อง ยุทธศาสตร์ชาติด้านการปรับสมดุลและการพัฒนาระบบบริหารจัดการของภาครัฐค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ เราได้แขกรับเชิญมาเป็นเยาวชนทั้งสี่ท่านนะคะ มาแสดงวิสัยทัศน์ค่ะ แต่ก่อนที่จะพบกับเยาวชนทั้งสี่ท่านนะคะ เรามาทำความเข้าใจกับคำว่า ยุทธศาสตร์ชาติด้านการปรับสมดุลและการพัฒนาระบบการจัดการของภาครัฐกันก่อนค่ะ ยุทธศาสตร์ชาติด้านการปรับสมดุลและการพัฒนาระบบการจัดการของภาครัฐ มีเป้าหมายสำคัญเพื่อการปรับเปลี่ยนภาครัฐให้ยึดหลักภาครัฐของประชาชน เพื่อประชาชนและประโยชน์ส่วนรวม โดยภาครัฐจะต้องมีขนาดที่เหมาะสมกับหน้าที่ มีความทันสมัยพร้อมที่จะปรับตัวให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลก ภาครัฐจะต้องยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง ตอบสนองต่อความต้องการ มีการให้บริการอย่างสะดวก รวดเร็ว โปร่งใส และซื่อสัตย์ค่ะ หลังจากที่ทุกท่านเข้าใจคำว่า ยุทธศาสตร์ชาติด้านการปรับสมดุลและการพัฒนาระบบการบริหารจัดการของภาครัฐแล้ว เรามาทำความรู้จักกับเยาวชนทั้งสี่ท่านกันเลยดีกว่าค่ะ ขอเชิญเยาวชนทั้งสี่ท่านแนะนำตัวได้เลยค่ะ
มิติใหม่ประเทศไทยต้องก้าวไกล บริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวคีตภัทร ศรีวรรณโน
อนาคตใหม่ ชาติไทยจะก้าวไกลอย่างยุติธรรม สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุธิตา สิงห์ทองชัย
ยุทธศาสตร์จะนำพาชาติยิ่งใหญ่ เดินก้าวไปภายในวันข้างหน้า สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรางคณา พรหมแสนปัง
มุ่งมั่น ก้าวไกล ความสุขของประชาชนเป็นสำคัญ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกมลชนกมาตรา
ยินดีต้อนรับเยาวชนทั้งสี่ท่านนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เนื่องด้วยวันนี้นะคะ เรารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่เยาวชนทั้งสี่ท่านให้เกียรติมาเป็นแขกรับเชิญของเรานะคะ เราก็เลยได้ไปรวบรวมคำถามมาเพื่อถามเยาวชนทั้งสี่ท่าน เรามาเริ่มจากคำถามแรกกันเลยนะคะ ในฐานะที่พวกคุณเป็นเยาวชนมีความคิดเห็นอย่างไรกับการบริหารจัดการบ้านเมือง ภายใต้สภาวะการเกิดโรคระบาดโควิด สิบเก้า คะ
ค่ะ ดิฉันนะคะ คิดว่าการเกิดโรคระบาดโควิด สิบเก้า เนี่ย ส่งผลกระทบต่อสังคม เศรษฐกิจ และผู้ใช้แรงงานเป็นอย่างมากเลยค่ะ เอ่ ปัญหาในตอนนี้นะคะคือปัญหาที่เกี่ยวข้องกับคุณภาพชีวิต ทุกคนก็ย่อมอยากจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะ แต่ในสถานการณ์แบบนี้ การมีคุณภาพชีวิตนั้น มีการเอ่อเหลื่อมล้ำทางสังคมนิดหน่อยก็คือโอกาสในการที่จะได้รับโอกาสไม่เท่าเทียมกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ พวกเราก็ต้องยึดประชาชนเป็นหลัก โดยภาครัฐนะคะควรแบ่งแยกแนะนำแล้วก็ทำหน้าที่กำกับจัดการและควบคุมดูแลอย่างเอ่อเคร่งครัดมากกว่านี้ค่ะ
ค่ะสำหรับดิฉันนะคะคิดว่ารัฐบาลนะคะควรที่จะปรับปรุงหน้าที่ให้ทันต่อสถานการณ์บ้านเมืองในขณะนี้ค่ะและควรคำนึงถึงความสุขของประชาชนซึ่งโควิด สิบเก้า ในปัจจุบันนะคะไม่มีการลดลงเลยเนื่องจากประชาชนนะคะมีวินัยไม่มากพอจากการที่ประเทศเพื่อนบ้านของเรานะคะลักลอบเข้ามาประเทศของเราโดยผิดกฎหมายค่ะนั่นจึงทำให้เห็นการทำงานของเจ้าหน้าที่นะคะว่าไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ในตอนนั้นได้ จึงทำให้มีผู้ติดเชื้อนะคะเพิ่มขึ้นถึงร้อยละ หนึ่งจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะดิฉันคิดว่าควรที่จะปรับการทำงานและพร้อมที่จะปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงต่อโลกขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคำตอบดีๆจากคุณคีตภัทรศรีวรรณูและคุณสุธิตาสิงห์ทองชัยนะคะ เรามาเข้าสู่คำถามต่อไปกันเลยค่ะ คุณคิดว่ามิติใหม่ของประเทศจะดำเนินไปในทิศทางใดถึงจะประสบความสำเร็จภายใต้คำว่าปรับสมดุลและพัฒนาระบบการบริหารจัดการของภาครัฐคะ
ค่ะสำหรับคำถามนะคะที่ว่ามิติใหม่ของประเทศไทยจะดำเนินการไปอย่างไรในทิศทางที่ดีขึ้นดิฉันคิดว่าการที่เราจะนำพาชาติไปในทิศทางที่ดีขึ้นนั้นภาครัฐควรมุ่งเน้นไปที่ความต้องการของประชาชนยึดประชาชนเป็นจุดศูนย์กลางเพื่อที่จะได้ตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนโดยจัดกลุ่มหน่วยงานที่เหมาะสมเพื่อที่จะทำให้งานมีผลสัมฤทธิ์และผลประโยชน์ต่อส่วนรวม โดยเน้นการให้บริการที่มีมาตรฐานแบบสากลโลก โดยการให้บริการนี้นะคะ ประชาชนทุกคนสามารถที่จะเข้าถึงได้โดยไม่มีตกหล่นนั่นเองค่ะ ในการให้บริการในที่สาธารณะต่างๆ เช่น โรงพยาบาลหรือธนาคาร โดยที่สาธารณะเหล่านี้นะคะ ผู้สูงอายุจำนวนมากไม่สามารถที่จะเดินทางไปได้ เนื่องจากไม่มีบุตรหลานคอยดูแล หรือไม่มียานพาหนะในการไป ดิฉันจึงคิดว่ารัฐควรแก้ไขปัญหาในจุดนี้ นอกจากนี้นะคะ รัฐควรนำเอาเทคโนโลยีหรือดิจิทัลมาประยุกต์ใช้ เพื่อที่จะให้ประชาชนที่อยู่ห่างไกลจากความเจริญนั้นได้สะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ รัฐควรมีความซื่อสัตย์ยึดมั่นในระบบของคุณธรรม ถือค่านิยมทำงานเพื่อประชาชนเพื่อที่จะได้พัฒนาอาชีพของประเทศไทย และยกระดับของประเทศไทยขึ้นสู่สากลโลกนั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะ
ในส่วนของดิฉันนะคะ จะเห็นว่าประเทศของเราประชาชนยังไม่ได้รับความช่วยเหลืออย่างทั่วทั่วถึง อีกทั้งผู้ใช้แรงงานยังตกงานเป็นจำนวนมาก และเกิดการประท้วงต่างๆ ประเทศจึงมีความวุ่นวายในชั่วขณะ อีกทั้งบุคลากรภาครัฐยังมีความล้าหลัง และยังไม่ทันการพัฒนาของโลก ดิฉันคิดว่าควรตั้งศูนย์ปฏิบัติการในพื้นที่ห่างไกล และพื้นที่ที่ประสบปัญหาเพื่อให้คำแนะนำและบริการประชาชนอย่างทั่วถึงค่ะ สำหรับผู้ใช้แรงงานนะคะ ควรมีควรมีประกันรายได้ให้ผู้ใช้แรงงาน เพื่อลดอัตราเพื่อลดเพื่อลดอัตราการตกงาน และลดอัตราการเกิดคนจน อีกทั้งยังลดปัญหาต่อผู้ประกอบการอีกด้วยค่ะ ดิฉันคิดว่าภาครัฐควรจะนำเทคโนโลยีต่างๆ เข้ามาช่วยในการแก้ปัญหานี้ สำหรับผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟน เช่น ผู้สูงอายุ สามารถไปขอคำปรึกษาจากศูนย์ปฏิบัติการในพื้นที่ ทั้งหมดที่ดิฉันได้กล่าวมานี้จะสามารถลดปัญหาภายในประเทศ และนำประเทศก้าวหน้าไปได้อย่างแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคำตอบดีๆจากคุณวรังคณาพรหมแสนปังและคุณกมลชนกมาตามากเลยนะคะ ดิฉันหวังว่าความคิดเห็นของเยาวชนทั้งสี่ท่านนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ชมทางบ้านและหวังว่าจะนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันและใช้ในโอกาสต่างๆได้นะคะ เป็นที่น่าเสียดายมากเลยค่ะที่วันนี้เวลาของเราได้หมดลงไปแล้ว หวังว่าจะได้เจอกันใหม่ ขอบคุณเยาวชนทั้งสี่ท่าน ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่าน แล้วพบกันใหม่ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ